วันนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องของการฟื้นฟู ภาษาอังกฤษคำว่า Revival อ้างอิงในพระธรรมกิจการบทที่ 17 ข้อที่ 28 ที่บอกว่า ด้วยว่า เรามีชีวิต และไหวตัว และเป็นอยู่ในพระองค์ คือเรามีชีวิตและไหวตัว และเป็นอยู่ในพระคริสต์ เนื่องจากในพระคริสต์นั้น เราได้รับพระพรทุกอย่าง รวมถึงการอภัยบาป การรักษาโรค การปกป้อง ให้ปลอดภัย การเลี้ยงดู เสรีภาพ การปลดปล่อย ดังนั้น การฟื้นฟู จึงเกี่ยวข้องกับพระเยซูคริสต์ทั้งสิ้น เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อเรา พระองค์จะทรงฟื้นฟูเรา โดยฤทธิ์อำนาจแห่ง พระวจนะคำ และโดยการทรงช่วยของพระวิญญาณ โดยเราต้อง ถ่อมตัวลง ถ่อมใจลง กลับใจใหม่ และตอบรับการจัดเตรียม ของพระเจ้าที่จะฟื้นฟูเรา ที่จะช่วยเหลือเรา เวลาพระองค์ฟื้นฟูเราแล้ว เราให้พระองค์ ช่วยเราในการรักษาไว้ซึ่งการฟื้นฟูในชีวิตของเรา ให้อยู่คงอยู่เสมอ เพื่อเราจะได้ปิติดีในพระเจ้า และถวายสรรเสริญพระองค์เสมอไป ดังนั้นนะครับ การฟื้นฟูจะเกี่ยวข้องกับพระเยซูคริสต์ทั้งสิ้น ความหมายของการฟื้นฟู พี่น้องเข้าใจว่าการฟื้นฟู ก็คือ การฟื้นฟูทั้งจิตวิญญาณ จิตใจ ร่างกาย ให้สมบูรณ์ จิตวิญญาณ ที่จะตกอยู่ในความผิดความบาป ก็รับการฟื้นฟูได้รับการชำระให้พ้นจากความผิดความบาปโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ส่วนจิตใจ ที่ชั่วร้ายที่เจ็บปวดที่มีบาดแผล ก็ได้รับการฟื้นฟูจากพระเจ้า จนบริสุทธิ์จนสมบูรณ์ และร่างกายเราที่ เจ็บป่วยมีความผิดปกติทางร่างกาย มีโรคภัยไข้เจ็บ ร่างกายเรารับการฟื้นฟูได้รับการรักษาให้หายเป็นปกติสมบูรณ์ แต่ว่าการฟื้นฟูความหมายแท้จริงแล้วหมายถึง การฉวยยึดการเคลื่อนไหวของพระเจ้า ภาษาอังกฤษใช้คำว่า catching the move of God การฉวยยึดการเคลื่อนไหวของพระเจ้า ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่3ข้อที่1บอกว่า มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่ง และมีวาระสำหรับ เรื่องราวทุกอย่างภายใต้ฟ้าสวรรค์ ดังนั้น เวลานี้เป็นเวลาแห่งการฟื้นฟู ที่ผู้เผยพระวจนะของพระเจ้า หลายต่อหลายคน ได้พูดถึงว่า เป็นเวลาแห่งการฟื้นฟู ที่พระเจ้าเทพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาอย่างมาก และพระเจ้า จะทรง ทวีการอาจารย์หมายสำคัญการอิทธิฤทธิ์ ให้เป็นสิ่งที่เกิดง่ายขึ้นในชีวิตของเรา เวลานี้จะเป็นเวลาแห่งการฟื้นฟูจริงๆทีเดียวเลยครับ ดังนั้นการฉวยยึดการเคลื่อนไหวของพระเจ้า ถ้าพระเจ้าบอกว่าเวลานี้เป็นเวลาการฟื้นฟู เราก็มีหน้าที่ที่จะฉวยยึด การฟื้นฟูที่พระเจ้าเตรียมไว้ ให้แก่เรา มาเป็นของเรานะครับ การฟื้นฟูใหญ่การเก็บเกี่ยวใหญ่ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูระดับของการฟื้นฟูนะครับ ระดับของการฟื้นฟูมีระดับประเทศระดับเมือง ระดับชุมชน ระดับคริสตจักร ระดับครอบครัวและระดับบุคคลนะครับ เราจะไม่มีการฟื้นฟูระดับประเทศ ถ้าเราไม่มีฟื้นฟูระดับเมืองก่อนนะครับ เราจะไม่มีการฟื้นฟูระดับเมืองถ้าเราไม่ฟื้นฟูระดับชุมชนก่อน เราจะไม่มีการฟื้นฟูระดับชุมชนถ้าเราไม่มีการฟื้นฟูระดับครอบครัวนะครับ และเราจะไม่มีการฟื้นฟูระดับครอบครัว ถ้าเราไม่มีการฟื้นฟูระดับบุคคลนะครับ บุคคลต้องรับการฟื้นฟูจนสมบูรณ์ทั้งจิตวิญญาณจิตใจร่างกายจนสมบูรณ์นะครับ เป้าหมายของการฟื้นฟูนะครับ ประการแรกคือเพื่อมนุษย์มีประสบการณ์กับพระเจ้าอย่างแท้จริง ยอห์นบทที่8ข้อ36บอกว่า ถ้าพระบุตรทำให้ท่านเป็นไท ท่านก็เป็นไทอย่างแท้จริงนะครับ เรารู้เรื่องราวเกี่ยวกับ พระเจ้า จากที่เราอ่านพระคัมภีร์นะครับ เราใช้สมองเราในการ ศึกษาอ่านใคร่ครวญพระคัมภีร์นะครับ เรารู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าจากพระคัมภีร์ แต่พระเจ้าต้องการให้เรามีประสบการณ์ กับพระองค์ พบสัมผัสกับพระองค์อย่างแท้จริงเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง กับพระเจ้านะครับ เราต้องขอให้พระเจ้าสำแดงพระองค์เองแก่เราทุกคนนะครับ โดยเฉพาะแก่เราเองนะครับ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่3นะครับได้พูดถึงเรื่องของ เราต้องขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ เสริมกำลังเรา เพื่อเราได้อย่างรู้ถึงความกว้างความยาวความลึกความสูงแห่งความรักของพระเจ้า และให้เราได้รับความไพบูลย์ของพระเจ้าในชีวิตเราคนด้วยนะครับ ความรักของพระเจ้าเกิน ความเข้าใจของเรานะครับ แต่ว่าเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สามารถที่จะ เสริมกำลังเราทำให้เราสามารถที่จะรับความรักของพระเจ้าได้สัมผัสพระเจ้าแท้จริงอยู่ในการสถิตอยู่ของพระเจ้า เป้าหมายของการฟื้นฟูประการที่2นะครับเพื่อให้มนุษย์มีประสบการณ์กับสิ่งที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ ในพระธรรมยอห์นบทที่8ข้อที่32บอกว่า ท่านจะรู้จักความจริง และความจริงจะทำให้ท่านเป็นไท นะครับ เราได้เรียนรู้เรื่องราวการอัศจรรย์ต่างๆ ที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ ผ่านทางการอ่าน การใคร่ครวญการศึกษา นะครับ ใช้สมองเรานะครับ แต่พระเจ้าต้องการเรามีประสบการณ์กับการอัศจรรย์นั้นๆที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์นะครับ อย่างเช่นในหนังสือกิจการนะครับ หนังสือกิจการเป็นหนังสือแห่งการ ฟื้นฟูนะครับ หนังสือกิจการมีตัวอย่าง2ตัวอย่างนะครับตัวอย่างของอัครทูตเปโตร และตัวอย่างของอัครทูตเปาโลนะครับอัครทูตเปโตร เมื่อท่านเดินไปตามท้องถนนนะครับ เงาของท่านได้ สัมผัสกับคนป่วยคนที่มีผีเข้านะครับ เมื่อเงาของท่านสัมผัสกับคนจำนวนมากนะครับสัมผัสกับคนที่เจ็บป่วยที่นอนอยู่ตามถนนนะครับ คนได้รับการรักษาให้หายเป็นปกติ และผีก็ ต้องหนีออกไปจากคนนั้นนะครับ นั่นคือการอัศจรรย์อย่างเหนือธรรมชาติอย่างพิสดารที่พระเจ้าทรงทำผ่าน เงาของอาจารย์เปโตรนะครับ โดยการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้านะครับ อีกตัวอย่างนึงครับก็คือตัวอย่างของ อัครทูตเปาโลนะครับอาจารย์เปาโล อาจารย์เปาโลได้มีผ้าขนหนูของตนเองอยู่ผืนหนึ่งนะครับ พระเจ้าได้ทำการอัศจรรย์อย่างธรรมชาติก็คือว่า เมื่ออาจารย์เปาโล เมื่อผ้าขนหนูของอาจารย์เปาโล ไปสัมผัสที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ เขาก็รับการรักษาให้หายโรคนะครับ แล้ววิญญาณชั่วก็หนีออกไปได้รับการปลดปล่อย มนุษย์ได้รับการปลดปล่อยวิญญาณชั่วต้องหนีออกไปนะครับ พระเยซูคริสต์ได้สัญญาว่า สิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเราจะกระทำด้วย และสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่พระเยซูคริสต์ทรงกระทำ เราก็จะกระทำนะครับ เราต้องมีประสบการณ์กับสิ่งที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์การอัศจรรย์หมายสำคัญอีกการอิทธิฤทธิ์ต่างๆนะครับ ในยุคของเรานะครับ ต่อมาเราพูดในเรื่องเงื่อนไขของการฟื้นฟูนะครับ เงื่อนไขเพื่อรับการฟื้นฟูนะครับ ประการแรกคือ ความกระหายหาพระเจ้า desperation นะครับ ความกระหายหาพระเจ้าเป็นคุณสมบัติประการหนึ่งของคนที่จะได้รับการฟื้นฟูนะครับ ตัวอย่างก็คือกษัตริย์ดาวิด บาทิเมอัส และหญิงโลหิตตกนะครับ เราเริ่มจากกษัตริย์ดาวิดก่อนนะครับ ดาวิด เมื่อได้เป็นกษัตริย์แล้วนะครับ ท่านได้แสวงหาพระเจ้าด้วยความร้อนรนนะครับ ท่านแสวงหาที่จะได้อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า โดยดาวิด ได้ทำการเคลื่อนย้ายหีบพระสัญญาของพระเจ้ามาที่เมืองของดาวิด นะครับ โดยการถวาย เกียรติแด่พระเจ้าอย่างเหมาะสมนะครับ คือเมื่อ คนหาหีบพระสัญญาของพระเจ้า ก้าวไปได้6 ก้าวนะครับ ดาวิดได้ถวายสัตวบูชาถวายแด่พระเยโฮวานะครับ ทีหนึ่งครับทุกๆ6 ก้าวดาวิดก็ถวายสัตวบูชาแด่พระเยโฮวา นะครับ และดาวิดได้สวมเอโฟดผ้าป่านเนื้อละเอียดนะครับ เต้นรำด้วยสุดกำลังของท่านถวายแด่พระเจ้านะครับ ต่อมาในตัวอย่างของบาทิเมอัสนะครับ เป็นชายขอทานตาบอดนะครับ บาทิเมอัส ขณะที่พระเยซู กำลัง จะเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็ม เพื่อไป ถูกตรึงตายบนไม้กางเขน พระเยซูเดินทางผ่านเมืองเยริโค ขณะนั้น ขณะที่พระองค์เดินทางกับฝูงชน ผ่านเมืองเยริโค พระองค์ก็ได้หยุดยืนนิ่งอยู่ เนื่องด้วยเสียงร้องอย่างสุดใจ ของบาทิเมอัส ที่ต้องการขอให้พระเยซูรักษาเขาให้หายจากการตาบอดนะครับ พระเยซูทรงหยุดขบวนการที่จะไป ที่ไม้กางเขน แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อ หยุดเพื่อเสียงหยุดเนื่องจากเสียงร้องเรียกของบาทิเมอัส คนเดียวเลยนะครับ นั่นคือความกระหายหาพระเจ้าด้วยสุดใจนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือหญิงโลหิตตกก็เช่นเดียวกันนะครับ หญิงโลหิตตก เธอได้ทุกข์ยากลำบากมากนะครับ เพราะมีหมอหลายคนมารักษาเธอ แต่เธอก็ไม่หายนะครับ จนเธอได้สูญเสียทรัพย์สินทั้งสิ้นนะครับ ครั้นเธอได้ยินถึงเรื่องของพระเยซูนะครับ เธอก็แอบมาข้างหลังพระองค์ ท่ามกลางฝูงชน มาแตะต้องชายฉลองพระองค์นะครับ และเธอรับการรักษาให้หายเป็นปกติ นั่นคือเรื่องของหญิงโลหิตตกนะครับ ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 29 ข้อที่ 3 บอกว่า เจ้าจะแสวงหาเราและพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้านะครับ ตลอดพระคัมภีร์ทั้งเล่มจะพูดถึงคำว่าด้วยสุดใจของเจ้า สิ่งนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการฟื้นฟู เพราะเมื่อเราแสวงหาพระเจ้าด้วยสุดใจของเรา เราจะพบพระองค์ เมื่อเราพบพระองค์ เราก็อยู่ในการทรงสถิตอยู่ของพระองค์ และการอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นขอบคุณพระเจ้าครับ แต่นะครับแต่เมื่อเวลาที่เราเหือดแห้งฝ่ายจิตวิญญาณ ภาษาอังกฤษใช้ว่าเป็น spiritual dryness ให้เราพูดแก่จิตใจเราว่า เรากระหายพระเจ้าเรากระหายพระเจ้าเรากระหายพระเจ้าเสมอครับ จนกระทั่งเรากระหายพระเจ้าจริงๆนะครับ นี่คือเคล็ดลับนะครับ ต่อไปเงื่อนไขเพื่อรับการฟื้นฟูประการที่2พูดถึงการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้านะครับ His presence การทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าคือการตระหนักรับรู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรานะครับ ทุกที่ที่พระเยซูคริสต์เสด็จไปนะครับ นั่นก็คือว่าการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าก็อยู่ณที่นั่นณที่นั้นๆนะครับ ฉะนั้นนะครับ การทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าคือการที่เราตระหนักรับรู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราจริงๆนะครับ แม้ว่าโดยสัมผัสทั้ง5ก็ตามนะครับ ถ้ารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราจริงๆนะครับ นั่นก็คือการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้านะครับ ในพระธรรม2พงศาวดารบทที่16ข้อ9บอกว่า เพราะว่าพระเนตรของพระเยโฮวาไปมาอยู่เหนือแผ่นดินโลกทั้งสิ้น เพื่อสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์ โดยเห็นแก่ผู้เหล่านั้นที่มีใจจริงต่อพระองค์ ในพีตอนนี้ครับบอกว่า พระเนตรของพระเจ้าไปไปมามาอย่างรวดเร็วอยู่เหนือแผ่นดินโลกทั้งสิ้น เพื่อสำแดงฤทธานุภาพ พระกำลัง ฤทธิเดชการเสริมกำลัง ของพระองค์แก่ คนเหล่านั้น ที่มีใจจริงต่อพระองค์ ที่แสวงหาพระองค์ด้วยสุดใจนะครับ สรุปนะครับ ให้เรายอมจำนนทุกสิ่งในชีวิตของเราต่อพระเจ้า วางชีวิตของเราไว้บนแท่นบูชา แล้วไฟของพระเจ้าจะตกลงมา บนเครื่องบูชาเสมอ เพื่อชำระเราให้บริสุทธิ์ เติมเต็มชีวิตของเรา เจิมเรา และประทานฤทธิ์อำนาจให้แก่เรา แล้วให้เรารักษาไฟของพระเจ้า ให้ติดอยู่เสมอ โดยเราไม่หยุดที่จะแสวงหาติดตามพระทัยพระเจ้า เพื่อเราจะได้ทราบว่าพระเจ้ากำลังทำอะไร และเราทำร่วมกับพระเจ้านำไปสู่การฟื้นฟู Revival ครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับ